คุณผู้ฟังครับ เคยพยายามจะเปลี่ยนนิสัย แต่ไม่ว่าจะเริ่มกี่ครั้ง ก็ล้มเหลวเหมือนเดิมไหมครับ ทำไมการเปลี่ยนแปลงถึงยากเหลือเกิน ทั้งที่เราตั้งใจจริง สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่พื้นที่แห่งความคิด ที่นี่คือมุมเล็กๆ ที่เราจะได้หยุดพักจากความวุ่นวายภายนอก เพื่อกลับมาฟังเสียงภายในใจของตัวเองอย่างแท้จริง และในวันนี้เราจะพูดถึงเรื่องที่ใกล้ตัวเราทุกคน เรื่องที่ทำให้ใครหลายคนหมดกำลังใจมานับครั้งไม่ถ้วน นั่นก็คือ ความจริงของการเปลี่ยนนิสัยครับ
คุณผู้ฟังครับ หลายครั้งในชีวิตเรามักจะบอกกับตัวเองว่า พรุ่งนี้ฉันจะเริ่มใหม่ บางคนตั้งใจจะออกกำลังกายทุกเช้า บางคนอยากเลิกเล่นมือถือก่อนนอน บางคนตั้งเป้าว่าจะใจเย็นลง จะไม่ระเบิดอารมณ์ใส่คนรอบข้าง บางคนก็อยากเริ่มทำสิ่งที่ผลักออกไปนานๆ เช่น อ่านหนังสือ เขียนงาน หรือเรียนคอร์สที่ซื้อไว้นานแล้ว ตอนที่เราคิดแบบนั้น หัวใจเรามีแต่พลังและความหวัง เรารู้สึกเหมือนกำลังจะกลายเป็นคนใหม่ เหมือนพรุ่งนี้คือจุดเริ่มต้นของชีวิตใหม่ เช้าวันแรกมาถึงเราทำได้จริง เราตื่นตามที่ตั้งใจ วิ่งออกกำลังกาย หรือหยิบหนังสือขึ้นมาอ่าน วันนั้นเราภูมิใจในตัวเองเหลือเกิน วันที่สองเรายังพอมีแรงใจอยู่ วันที่สามเราเริ่มง่วง เริ่มเหนื่อย แต่ก็ยังฝืนไปต่อได้ จนกระทั่งวันที่สี่วันที่ห้าเสียงในหัวเริ่มดังขึ้นมา วันนี้พักก่อน พรุ่งนี้ค่อยเริ่มใหม่ แล้วคุณผู้ฟังครับ เมื่อเรากดเลื่อนนาฬิกาปลุกเพียงครั้งเดียว วันนั้นก็มักจะถูกดูดกลับไปสู่เส้นทางเดิมทันที ความตั้งใจที่ยิ่งใหญ่ค่อยๆมลายหายไป เหลือเพียงความผิดหวังกับตัวเอง บางทีเราอยากเลิกใช้มือถือก่อนนอน คืนแรกเราวางมันลงจริง ๆ แล้วปิดไฟหลับอย่างสบายใจ คืนที่สองเรายังทำได้อยู่ แต่พอคืนที่สามความเหงา ความเบื่อ หรือแค่ความเคยชิน ก็ดึงเราให้หยิบมือถือขึ้นมาอีกครั้ง เราสัญญากับตัวเองว่า เอาเถอะ แค่คืนนี้ พรุ่งนี้ค่อยเริ่มใหม่ แต่พอเรายอมเพียงครั้งเดียว คืนต่อๆไปก็มักจะกลับไปเป็นเหมือนเดิม นี่แหละครับ เรื่องจริงที่เกิดขึ้นกับคนเกือบทุกคน สิ่งที่เจ็บปวดที่สุดไม่ใช่ว่าเราไม่เคยพยายาม แต่คือเราพยายามแล้ว แต่ล้มเหลวซ้ำแล้วซ้ำเล่า ครั้งแรกที่ล้มเราบอกตัวเองว่าไม่เป็นไร เดี๋ยวเริ่มใหม่ ครั้งที่สองเริ่มผิดหวังกับตัวเองเล็กน้อย ครั้งที่สามครั้งที่สี่เราเริ่มถามว่าทำไมฉันถึงทำไม่ได้ และเมื่อมันเกิดขึ้นหลายครั้ง ความเชื่อใหม่ก็ค่อยๆก่อตัวว่า ฉันคงไม่มีทางเปลี่ยนได้หรอก คุณผู้ฟังครับ นี่คือบาดแผลที่ซ่อนอยู่ในใจของหลายๆ คน มันไม่ใช่แค่การเปลี่ยนนิสัยที่ล้มเหลว แต่คือการสูญเสียความเชื่อมั่นในตัวเอง เรามองคนอื่นที่ทำได้ แล้วเปรียบเทียบกับตัวเอง เห็นเขาลดน้ำหนักได้จริง เห็นเขาตื่นเช้าออกกำลังกายทุกวัน เห็นเขาอ่านหนังสือเป็นตั้งๆ เห็นเขาใช้ชีวิตอย่างมีสมาธิและมั่นคง แต่เรากลับวนเวียนอยู่ที่เดิม ภาพเปรียบเทียบก็ชัดเจนครับ การเปลี่ยนนิสัยเหมือนการพายเรือทวนกระแสน้ำ ตอนที่เรามีแรง เรายังพายได้ เรายังขยับไปข้างหน้า แต่เมื่อเราหยุดพายเพียงนิดเดียว กระแสน้ำก็พาเรากลับไปที่เดิม นี่คือสาเหตุที่หลายคนเลิกพยายาม เพราะพวกเขาเชื่อไปแล้วว่ากระแสน้ำมันแรงเกินไปสำหรับตัวเอง และเมื่อเชื่อแบบนั้น เขาก็หยุดฝัน หยุดตั้งเป้าหมาย หยุดเปลี่ยนแปลง ทั้งที่ในใจลึกๆ เขายังอยากเป็นคนใหม่อยู่เสมอ คุณผู้ฟังครับ นี่คือปัญหาที่แท้จริงของการเปลี่ยนนิสัย ไม่ใช่เพียงเพราะเราทำไม่ได้ แต่เพราะเราล้มเหลวซ้ำแล้วซ้ำเล่า จนสูญเสียความเชื่อมั่นในตัวเอง
คุณผู้ฟังครับ หลายครั้งที่เราพยายามจะเปลี่ยนนิสัย เรากลับพบว่า ไม่ว่าตั้งใจแค่ไหน เรามักจะถูกดึงกลับไปที่เดิม เหมือนมีแรงที่มองไม่เห็น คอยฉุดรั้งเราให้ถอยหลังอยู่ตลอดเวลา ดร.โจ ดิสเพนซาอธิบายไว้ว่า ทุกครั้งที่เราทำพฤติกรรมซ้ำๆบ่อยพอ ร่างกายของเราจะเริ่มจดจำพฤติกรรมนั้นได้เอง จนกระทั่งมันไม่ต้องรอคำสั่งจากสมองอีกต่อไป เหมือนร่างกายได้กลายเป็นสมองอีกก้อนหนึ่งที่ทำงานโดยอัตโนมัติ นี่แหละครับคือกับดักของนิสัย เพราะเมื่อเราคิดแบบเดิม รู้สึกแบบเดิม สมองก็จะหลั่งสารเคมีแบบเดิมออกมา สารเคมีเหล่านั้นสร้างอารมณ์และความรู้สึกที่คุ้นเคย แล้วร่างกายก็ตอบสนองตามความเคยชินเดิมทำให้เรากลับไปทำพฤติกรรมเดิมอีกครั้ง จากนั้นการกระทำนั้นก็ย้อนกลับไปย้ำความคิดเดิม และความคิดเดิมก็สร้างอารมณ์เดิมขึ้นมาอีก เป็นวงจรที่ปิดตัวเอง หมุนวนซ้ำแล้วซ้ำเล่า ดร.โจเรียกสิ่งนี้ว่า วงจรอัตโนมัติ คุณผู้ฟังลองสังเกตตัวเองนะครับ เวลาที่ใครสักคนตั้งใจจะเลิกใช้โทรศัพท์ก่อนนอน คืนแรกพวกเขาอาจทำได้ คืนที่สองก็ยังพอไหว แต่พอคืนที่3คืนที่4มือกลับเอื้อมไปหยิบขึ้นมาโดยไม่รู้ตัว หรือเวลาที่บางคนพยายามจะควบคุมอารมณ์ไม่ให้โกรธ แต่เมื่อสถานการณ์เดิมๆเกิดขึ้น ร่างกายกลับตอบสนองด้วยความโกรธอีกครั้ง ทั้งๆที่ใจจริงไม่อยากทำแล้ว นี่คือสัญญาณว่าร่างกายกำลังลัดขั้นตอน และพาเราเข้าสู่วงจรอัตโนมัติอีกครั้ง สิ่งที่น่ากลัวที่สุดก็คือ เมื่อเราอยู่ในโหมดอัตโนมัติไปนานๆ เราจะเริ่มเชื่อว่า นี่คือตัวตนที่แท้จริงของเรา ถ้าโกรธง่ายก็คิดว่าฉันเป็นคนอารมณ์ร้อน ถ้าผัดวันประกันพรุ่งก็คิดว่าฉันเป็นคนขี้เกียจ ถ้าไม่เคยสำเร็จก็บอกตัวเองว่าฉันคงไม่เก่งพอ คุณผู้ฟังครับ ความเชื่อเหล่านี้คือกรงที่กักขังเราเอาไว้ มันไม่ใช่ความจริงทั้งหมด แต่มันเป็นผลลัพธ์ของวงจรอัตโนมัติที่หล่อหลอมเรามาเป็นเวลานาน และเมื่อเรายอมรับกรงนี้ เราก็จะหยุดพยายาม เราจะเชื่อไปเองว่า เปลี่ยนไม่ได้หรอก ทั้งที่จริงแล้ว เราเปลี่ยนได้ เพียงแต่เรายังไม่รู้เท่าทันกับดักของนิสัยเท่านั้นเองครับ
คุณผู้ฟังครับ เมื่อเราพูดถึงการเปลี่ยนนิสัย สิ่งที่ทำให้มันยากที่สุด ไม่ใช่เพียงเพราะเราขาดวินัย และไม่ใช่เพราะเราไม่มีความตั้งใจจริง แต่เป็นเพราะร่างกายและสมองของเราเคยชินกับสิ่งเดิม จนมันกลายเป็นการเสพติดอย่างหนึ่ง ดรโจ ดิสเพนซาอธิบายว่า ทุกครั้งที่เราคิดหรือรู้สึกอะไรบางอย่าง สมองจะปล่อยสารเคมีออกมา สารเหล่านี้จะไหลเวียนไปทั่วร่างกาย แล้วร่างกายก็จะจดจำความรู้สึกนั้นไว้ ยกตัวอย่างเช่น เมื่อเราเครียด ร่างกายจะหลั่งสารความเครียดออกมา หัวใจเต้นแรง หายใจถี่ กล้ามเนื้อเกร็ง ถ้าสถานการณ์นี้เกิดขึ้นบ่อยพอ ร่างกายก็จะเริ่มคุ้นเคย จนกระทั่งกลายเป็นเหมือนการเสพติดสารเคมีของความเครียด ผลลัพธ์ก็คือ แม้สมองส่วนเหตุผลจะบอกว่า พอแล้วอย่าเครียดเลย แต่ร่างกายกลับโหยหาความรู้สึกนั้น มันจะส่งสัญญาณกลับไปที่สมองว่า ช่วยคิดอะไรบางอย่างขึ้นมาเถอะ ที่จะทำให้ฉันรู้สึกเครียดเหมือนเดิม นี่คือจุดที่น่าทึ่งและน่ากลัวในเวลาเดียวกันครับ เพราะจากเดิมที่สมองเป็นผู้สั่งร่างกาย ร่างกายกลับกลายมาเป็นผู้สั่งสมองแทน คุณผู้ฟังครับ นั่นแหละคือเหตุผลที่เรามักจะติดอยู่กับนิสัยเก่า เพราะเราไม่ได้กำลังสู้แค่กับความคิดในหัว แต่เรากำลังสู้กับร่างกายทั้งระบบที่ติดกับอารมณ์และสารเคมีเดิมๆ ลองนึกถึงคนที่พยายามจะเลิกบุหรี่ ใจอยากเลิกเต็มที่ แต่ร่างกายติดสารนิโคติน พอไม่ได้สูบก็จะส่งสัญญาณอยากสูบอีก นิสัยทั่วไปก็ทำงานไม่ต่างกันเลยครับ ร่างกายติดกับอารมณ์โกรธ อารมณ์เศร้า อารมณ์กังวล จนเมื่อไม่มีอารมณ์เหล่านี้ ร่างกายกลับรู้สึกขาด แล้วก็ทำให้เราสร้างเหตุการณ์บางอย่างขึ้นมา เพื่อจะได้กลับไปสู่อารมณ์เดิมอีก คุณผู้ฟังเคยสังเกตไหมครับ บางคนเหมือนดึงดูดปัญหามาหาตัวเองอยู่เสมอ เรื่องหนึ่งเพิ่งจบ อีกเรื่องก็โผล่มาแทน เขาไม่ได้อยากมีปัญหา แต่ลึกๆ ร่างกายของเขาติดกับความรู้สึกวุ่นวาย เครียด หรือดราม่า พอไม่มีปัญหา เขากลับรู้สึกว่างเปล่า และจิตใต้สำนึกก็จะหาทางดึงเหตุการณ์ใหม่ ๆ เข้ามา เพื่อให้ได้กลับไปอยู่ในอารมณ์ที่เคยชิน
นี่ไม่ใช่เรื่องไกลตัวเลยครับ มันเกิดขึ้นได้กับทุกคน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการทำงาน เรื่องความสัมพันธ์ หรือแม้แต่เรื่องเล็ก ๆ อย่างการเลื่อนนาฬิกาปลุก ทุกอย่างล้วนสะท้อนกลไกเดียวกัน คือร่างกายโหยหาความรู้สึกที่มันคุ้นเคย คุณผู้ฟังครับ สิ่งนี้แหละคือเหตุผลลึกๆ ที่ทำให้เราหลายคนติดอยู่กับนิสัยเก่า เพราะเราไม่เพียงแต่ต้องเอาชนะการคิดในหัว แต่เราต้องเอาชนะความรู้สึกในร่างกายที่เรียกร้องหาอารมณ์เดิมด้วย และเมื่อเรายอมแพ้ให้กับความรู้สึกเหล่านั้นซ้ำๆ มันก็เหมือนเรายิ่งยืนยันกับสมองว่า นี่คือตัวตนของฉันจริง ๆ ถ้าโกรธง่ายก็จะเชื่อว่าฉันเป็นคนอารมณ์ร้อน ถ้ากังวลบ่อยก็จะเชื่อว่าฉันเป็นคนขี้กังวล ถ้าผัดวันประกันพรุ่งก็จะเชื่อว่า ฉันเป็นคนขี้เกียจ แต่แท้จริงแล้วมันไม่ใช่ตัวตนถาวรของเราเลยครับ มันเป็นเพียงผลของวงจรสมองและร่างกาย ที่ถูกโปรแกรมซ้ำแล้วซ้ำเล่า จนกลายเป็นนิสัยเท่านั้นเอง และนี่คือเหตุผลสำคัญที่สุดว่าทำไมการเปลี่ยนนิสัยจึงยากเย็นเหลือเกิน
คุณผู้ฟังครับ เมื่อเรารู้แล้วว่านิสัยเก่าๆ เกิดจากร่างกายกับสมองที่ทำงานอัตโนมัติ มันก็เหมือนกับเราถูกขังอยู่ในห้องที่มองไม่เห็นกำแพง เราเดินวนอยู่ข้างใน คิดว่าโลกมีแค่เท่านี้ แต่จริงๆ แล้วแค่เราหาประตูเจอ และเลือกเดินออกไป ทุกอย่างก็เปลี่ยนได้คำถามคือ กุญแจที่จะไขประตูนี้อยู่ตรงไหน ดรโจดิสเพนซาชี้ให้เราเห็นว่า กุญแจแรกคือการตระหนักรู้ ทุกครั้งที่เราหลุดเข้าไปอยู่ในโหมดอัตโนมัติ เรามักไม่รู้ตัว เราจะคิดว่ามันคือตัวตนของเรา เช่น เวลาที่เราโกรธ เราไม่ได้คิดว่าโกรธ เป็นแค่อารมณ์ แต่เรามักจะบอกว่าฉันคือคนอารมณ์ร้อน นี่คือการผสมความรู้สึกเข้ากับความเป็นตัวตนทำให้เราเชื่อว่าเปลี่ยนแปลงไม่ได้ แต่เมื่อเรามีการตระหนักรู้ เราจะเริ่มแยกได้ว่า ความโกรธเป็นเพียงอารมณ์ ไม่ใช่ตัวเราทั้งหมด ความกังวลก็เป็นเพียงสภาวะหนึ่งของจิตใจ ไม่ใช่ตัวตนถาวรของเรา เพียงแค่การเห็นสิ่งนี้ก็เหมือนเราขยับออกมาจากกรงหนึ่งก้าวแล้วครับ ลองนึกภาพว่ามีใครบางคนพูดจาไม่เข้าหู ร่างกายเรามักจะเข้าสู่โหมดอัตโนมัติทันที หัวใจเต้นแรง เสียงสูงขึ้น คำพูดกระแทกออกมา แต่ถ้าเราหยุดตัวเองได้แม้เพียงเสี้ยววินาที แล้วบอกว่า อ๋อ ตอนนี้โหมดเก่ากำลังจะเข้ามาแล้วนะ เพียงเท่านี้เราก็เริ่มมีทางเลือกแล้วครับ เราจะหายใจลึกๆ จะเงียบ หรือจะเลือกใช้ถ้อยคำที่นุ่มนวลขึ้นก็ได้ กุญแจถัดมาคือการสร้างประสบการณ์ใหม่ สมองของเราทำงานเหมือนสนามหญ้า ถ้าเดินซ้ำในทางเดิม ทางนั้นจะชัด แต่ถ้าอยากมีทางใหม่ ก็ต้องเริ่มเดินในเส้นทางที่ไม่เคยเดิน แม้จะรกและไม่คุ้นเคย แต่ถ้าเดินซ้ำๆ มันก็จะกลายเป็นทางใหม่ในที่สุด การเปลี่ยนนิสัยก็เช่นเดียวกันครับ เมื่อเราตัดสินใจทำสิ่งใหม่ แม้เพียงเล็กน้อย เรากำลังบังคับให้สมองสร้างเส้นทางใหม่ และยิ่งทำซ้ำ เส้นทางนั้นก็จะชัดขึ้น แทนที่เราจะเลื่อนโทรศัพท์ก่อนนอนเหมือนทุกคืน คืนนี้เราลองวางมันลง แล้วหยิบสมุดมาเขียนบันทึกสัก5 นาที หรือแทนที่จะกลับบ้านแล้วเปิดทีวีทันที ลองเปลี่ยนเป็นออกไปเดินเล่นรอบบ้าน หรือตั้งนาฬิกาปลุกแล้วลุกขึ้นยืดเส้นยืดสายเพียง2 นาที มันอาจฟังดูเล็กน้อยครับ แต่การเลือกใหม่เล็กๆ แบบนี้ คือจุดเริ่มต้นของเส้นทางใหม่ อีกกุญแจที่สำคัญมากคือความสม่ำเสมอ สมองและร่างกายเรียนรู้ผ่านการทำซ้ำ เส้นทางใหม่จะไม่เกิดขึ้นเลย ถ้าเราทำเพียงครั้งเดียวแล้วหยุด มันเหมือนการวางรอยเท้าบนหญ้า ถ้าเราไม่เดินซ้ำ ทางใหม่ก็จะหายไป แต่ข่าวดีก็คือ เราไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์แบบ ไม่จำเป็นต้องทำได้ทุกวัน แม้เพียงเลือกใหม่วันละ1 ครั้ง ก็เพียงพอที่จะค่อยๆ เปลี่ยนสมองและร่างกายได้แล้วครับ สุดท้ายนี้ กุญแจสู่การเปลี่ยนแปลงมีอยู่ 3 ข้อใหญ่ ๆ ข้อแรกคือการตระหนักรู้ ว่าเมื่อใดเรากำลังถูกโหมดอัตโนมัติครอบงำ ข้อที่ 2 คือการเลือกใหม่ แม้เพียงสิ่งเล็กที่ต่างไปจากเดิม และข้อที่ 3 คือความสม่ำเสมอ การทำซ้ำจนเส้นทางใหม่แข็งแรงกว่าทางเก่า และเมื่อเรารวมกุญแจทั้ง 3 เข้าด้วยกัน เราก็จะค่อยๆ หลุดออกจากกรงที่กักขังเรา เราจะไม่ใช่คนเดิมที่ติดอยู่กับวงจรอัตโนมัติ แต่จะเป็นผู้เลือกเส้นทางใหม่ให้กับชีวิตตัวเองครับ และเส้นทางใหม่นี้จะพาเราไปสู่ตัวตนใหม่ที่เราปรารถนามาตลอด
คุณผู้ฟังครับ ตลอดทั้งตอนนี้ เราเดินทางมาด้วยกันจากการมองเห็นปัญหาว่าทำไมการเปลี่ยนนิสัยถึงเป็นเรื่องยาก เราได้รู้จักกับดักที่ทำให้สมองและร่างกายทำงานแทนเรา เราได้เจาะลึกสาเหตุว่าทำไมเราถึงติดอยู่กับพฤติกรรมเดิมๆ และเราได้ค้นพบกุญแจที่จะพาเราออกจากวงจรเก่า ทั้งหมดนี้สรุปเป็นความจริงที่เรียบง่ายครับ มนุษย์ทุกคนเปลี่ยนนิสัยได้จริง แต่การเปลี่ยนแปลงไม่ได้มาจากการฮึดสู้ครั้งใหญ่เพียงไม่กี่วัน มันเกิดขึ้นจากการเลือกเล็กๆ ที่เราทำซ้ำในทุกๆวัน
คุณผู้ฟังครับ ลองนึกภาพชีวิตเหมือนแม่น้ำสายยาว กระแสน้ำที่ไหลแรงคือนิสัยเก่าที่คอยดึงเราไปข้างหน้า แต่ทุกครั้งที่เราพายทวนก็เหมือนการเลือกใหม่เล็กๆ แม้ไม่เห็นผลทันที แต่ระยะห่างระหว่างตัวเรากับจุดเริ่มต้น ก็ค่อยๆ กว้างขึ้น พอมองย้อนกลับไป เราจะเห็นว่าก้าวเล็กๆ ที่คิดว่าไม่สำคัญ จริงๆ แล้วมันพาเรามาไกลกว่าที่คิดเยอะเลยครับ บางทีเรามองคนอื่น แล้วเผลอเปรียบเทียบกับตัวเอง เห็นเขาลดน้ำหนักได้ เห็นเขาตื่นเช้าได้ทุกวัน เห็นเขาใช้ชีวิตอย่างมั่นคง มีสมาธิ แล้วเราก็ตัดสินตัวเองว่า ฉันคงไม่มีทางเป็นแบบนั้น แต่คุณผู้ฟังครับ สิ่งที่เราเห็นไม่ใช่ความสมบูรณ์แบบตั้งแต่แรก มันคือผลลัพธ์ของการเลือกเล็ก ๆ ที่เขาทำซ้ำแล้วซ้ำเล่า เขาก็เคยล้ม เคยผิดพลาด เคยท้อเหมือนเรา สิ่งที่ต่างออกไปคือ เขาไม่ยอมแพ้ต่อความล้มเหลวเล็ก ๆ ระหว่างทาง เพราะจริง ๆ แล้ว ทุกครั้งที่เราล้มแล้วลุกขึ้นใหม่ มันไม่ใช่การเริ่มจากศูนย์ แต่คือการสร้างเส้นทางใหม่ในสมองทีละน้อย ทุกครั้งที่ลุกขึ้นมา แม้จะพลาด เรากำลังบอกสมองว่า ฉันยังเลือกได้ และทุกครั้งที่เราเลือกได้ เรากำลังทำให้วงจรเก่าอ่อนแรงลง คุณผู้ฟังครับ อย่าประเมินค่าก้าวเล็กๆ ของตัวเองต่ำเกินไปเลยนะครับ เพราะเส้นทางใหม่ทุกเส้นเริ่มจากก้าวเพียงก้าวเดียว วันนี้อาจเป็นการหายใจลึกๆ ก่อนตอบโต้ พรุ่งนี้อาจเป็นการวางโทรศัพท์ก่อนนอนสัก 5 นาที อีกวันอาจเป็นการยืดเส้นเพียงไม่กี่นาที สิ่งเล็กๆ เหล่านี้เมื่อสะสมต่อเนื่อง มันจะค่อยๆ เปลี่ยนสมอง เปลี่ยนร่างกาย และเปลี่ยนตัวตนของเราไปทีละน้อย และเหนือสิ่งใด ๆ ผมอยากฝากกำลังใจไว้กับคุณผู้ฟังทุกคนครับ หากวันนี้คุณกำลังต่อสู้กับนิสัยที่เปลี่ยนยาก อย่าเพิ่งตัดสินตัวเองว่า ฉันไม่เก่งพอ หรือฉันไม่มีทางเปลี่ยนได้ เพราะความจริงคือ คุณไม่ได้อ่อนแอเลย คุณเพียงแค่กำลังเจอกับโปรแกรมเก่า ที่สมองและร่างกายคุ้นชินมานาน และคุณก็ไม่ได้สู้เพียงลำพัง มีคนนับล้านบนโลกที่กำลังเจอเรื่องเดียวกัน และหลายล้านคนก็พิสูจน์แล้วว่า การเปลี่ยนแปลงนั้นเป็นไปได้จริง คุณผู้ฟังครับ จงเชื่อเถอะว่าภายในตัวคุณมีพลังมหาศาล พลังที่จะเลือกใหม่ได้เสมอ พลังที่จะสร้างเส้นทางใหม่ แม้จะเป็นเพียงก้าวเล็กๆ และพลังนั้นกำลังรอให้คุณหยิบมาใช้ ถ้าวันนี้คุณทำได้เพียงก้าวเดียว ขอให้คุณภูมิใจกับมัน เพราะก้าวเล็กๆ วันนี้อาจเป็นก้าวที่เปลี่ยนทั้งชีวิตของคุณในวันข้างหน้า